ลมเย็นมาก วันนี้เรามาที่ บ้านวังเลานะคะ โพนเลาแอด ล่องเรือวังเลา อำเภอเอราวัณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เป็นล่องแพ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลย ก็จะมีป้ายแอดโพนเลาก่อ นั่งถ่ายรูปได้ค่ะ นู่นค่ะเห็นแล้ว มีแพ แล้วก็มีเขื่อนเป็นน้ำตกด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอ้สวยงามมากร่มรื่น น่ามาล่องแพมากค่ะ วิวดีมาก มันมีเขื่อน แล้วเป็นแบบเสียงน้ำตก สดชื่น วิวดีมาก ก็เป็นเขื่อนเป็นอ่างเก็บน้ำ ล้อมรอบด้วยภูเขา เดินลงไปหายได้ เป็นน้ำตกนะ อันนี้เหมือนทำเป็นเขื่อนอะเนาะ อ่างเก็บน้ำหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง อันนี้เป็นแพวังเลานะคะ ชักลอกออกไปได้ ค่าบริการก็คิดชั่วโมงละ100 บาท มีแพเยอะนะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราลองลงไปดู มีเรือ แล้วก็มี เราจะไปพิสูจน์น้ำเย็น สวยดีนะ ลื่น ระวัง มีซุ้มนะ มีซุ้มนั่ง ก็มี น้ำตกน้อย มีเขื่อน ก็มีแพเป็นแพเป็นซุ้ม แต่ว่าแพไม่น่าจะ เอ้ย แพก็ลากออกไปได้ด้วยนะ
เขา เครื่องสด
อันนี้นี่มันเอาแพออกไปได้ไหมคะ
เอาออกไปได้จ้ะ
ชักลอกออกไปนั่นเหรอ
ค่ะปลดเชือกแล้วก็หมุน มีพวงมาลัยหมุนปลานิลเขาสองตัว ปลานิลเขาสองตัว
ลงไปทางไหนจะไปถ่ายลงไปทางนี้เหรอ
มีภาพดีไหมไม่บอกไม่ค่ะ
ลงไปทางนี้เหรอ ที่ไปถ่ายเอาแพ มันหลัง โอ้เป็นตาหมานางเล่นเนาะ
เสียงน้ำแบบ
นี่ดีกว่าห้วยกระทิงอีกนะ
ได้ยินเสียงน้ำแล้วมันสดชื่นดิ
มันเป็นแบบ ขนโบราณ
อืม
อ๋อ
บอกเอากลับบ้านเลยค่ะใส่ถุงเลย
เอากลับบ้าน เห็นยางลงมาในวัดสิเมื่อกี้
นี่ วองสุ่มธรรมชาติสุด
อันนี้มาชมนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ๆคนเรา
มันเป็นโพน มันเป็น
วังเรา นี่
เขื่อน มันเป็นน้ำ มันเป็นอะไร
หมดแล้วเป็นเขื่อนนะแล้วก็เป็นจุดน้ำเลย
นี่เขาจะมีอันนี้นะคะ นี่สามารถปลดเชือกแล้วก็ตึงตรึงตรึงตรึงออกไปได้เลย เว้ย น่ะน่ะน่ะ ไปหมุนอันนั้นนะ หมุนหมุนหมุนแล้วก็ชักลอกออกไป มีเรือ ก็เป็นแพโอ้น่ามาน่ามา วิวดีเหมือนห้วยกระทิงนะ ดีอยู่ดีอยู่
ได้อยู่
ร่มรื่นอยู่ มันได้ยินเสียงอันเนี้ยเนาะ มันเหมือนเล่นน้ำตกอะ ได้ยินเสียงน้ำตกอันนี้แล้วมันแบบ ก็ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปถามว่าเขาคิดค่าชั่วโมงยังไงนะ เขาน่าจะคิดค่าชั่วโมงค่าอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
เขาอาจจะแบบ
หรือว่าเขาให้กินอาหารเฉยๆเนาะ
ไม่ได้คิดชั่วโมงหรอก
เพราะมันชักลอก
กินอาหารแล้วก็อาจจ
มันไม่ได้ใช้
ะแบบ
น้ำมัน
150นี้นะ ก็เหมาไปเลยนะ
โอเคอยู่นะ พี่ มันได้ยินเสียงน้ำตกชู่ชู่ แล้วก็ชักลอกออกไป
ไปเราจะไปชักว่าวไปชักลอก
เฮ้ยชักว่าวแต่ถามเขาก่อนว่ามันเท่าไหร่ ยังไปรถยังไปรถ ไปพี่ไปทำดูสิ
มีข้อปฏิบัติ ห้ามจับปลาด้วยนะ เดี๋ยวเอ้ยถอยไปอีกหน่อย
เดี๋ยวเห็นอยู่
เห็นอยู่ไหม
โอ้เขาต้องปลดเชือกก่อนยาชัก
นะ
เรายังไม่ได้ปลดเชือกไง
เชือกอยู่ไหน
<laughs> ไม่ไป เขาบอกว่าปลดเชือกแล้วก็สาวไป
แล้วมันไม่มีเชือกมันก็ต้องแบบว่าที่ตรงนู้นไง นี่มันพวงมาลัยแล้วก็ หมุน
พวงมาลัย power หมุนแล้วมันก็จะพาเรา
เขาก็จะ เลย
ล่องไปตรงไหนก็ได้ มีแพเยอะอยู่นะคะ สวยสวย
ไม่วิวนะ
อืม สวยสวยสวย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เล่นน้ำได้บ่
เล่นน้ำก็ได้นะ
ได้คือกันฮะเนี่ยเนาะ
เตรียมฟิตสงกรานต์ต้องจองคิวเลย